สวัสดียามเที่ยงครับ FC ครับ มื้อนี้เปิดประสบการณ์แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ร้าน เอิ้นชื่อร้านว่าร้านบ้านนาพาเพลินครับ โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ ไส้หมูด้วยนี่ อันนี้แคทฟิชครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก อู้ ถ้าภาษาเขมรเอิ้นว่าไรแนงได้นี่เนาะ ไรแนง มีย่างหมูพร้อม อันนี้ FC ฮู้บ่ว่าข้างในนี่มันคืออิหยัง อันนี้มันคือหมกหมู หมกหมูนี่ครับ อันนี้ปิ้งปลา ปิ้งปลากะจองไว้แล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าต้องต่อคิวว่าซั่น โอ้ ควันทุยทุยทุย นี่ครับ บรรยากาศร้านบ้านนาพาเพลินอีหลีพี่น้อง บ้านนาพาเพลินครับ ป๊าด คุณยายก็ย่างแต่เช้า ย่างตั้งแต่กี่โมงคุณยายนี่
จ้ะ
ย่างตั้งแต่กี่โมง
โมงหนึ่งก็มาแล้ว
โอ้ เหรอครับ
จ้ะ
แต่แซ่บเด้นี่ แต่แซ่บ อบบ่ครับนี่ อบไว้เนาะ โอ้ นะครับ นี่ครับ โอ้ แต่แซ่บ คุณยายย่างมาจักปีแล้วนี่ ขายมากี่ปีแล้ว
อ๋อ 13 ปีแล้ว
ขายมา 13 ปีแล้วบ่ โอ้ อุ้ย สุดยอดเลย ร้านบ้านนาพาเพลินเนาะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่ผมสั่งแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยนี่ ต้องต่อคิวนะ โอ้ย ปลายังบ่มีผู้ใดจองดอก สิกินปลาดอก เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ร้านนี้เพิ่นขายทั้งตำบักหุ่ง ทั้งย่าง ทั้งปิ้ง ทั้งมีซุอย่างซุแนวเลยพี่น้อง นี่ล่ะ เปิดประสบการณ์แนวอยู่แนวกิน อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ โอ้ เอ้า แซ่บๆ ผมก็ถ่ากินอยู่นี่ล่ะ จักสิฮอดคิวบ่าย 3 สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้เนาะ แม่นคุณยาย บ่าย 3 สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ เอ้ยเนาะ โมโหหิวว่าซั่น โอ้ยเนาะ ถ่าจักหน่อยลูกค้าเพิ่นหลายครับเพิ่นว่า ส่ำนี้ล่ะ